ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมพบกับรายการบ้านแสนรักครั้งไรก็ตามเนี่ยจะพบกับเรื่องของสวยๆงามๆนะฮะเป็นเรื่องที่ดูแล้ว มีแต่ความสุขนะฮะเพราะเป็นเรื่องสวยงามทั้งนั้นเลยเรื่องการตกแต่งนะฮะแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญอยู่2ท่านนะครับสำหรับท่านแรกนั้นเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันแหละครับอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองแหละครับนะฮะส่วนท่านที่2นั้นก็เป็นครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันแหละครับเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะฮะอาจารย์ไพศาลตั้งเข้านิดแหละครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์วันนี้ผม <coughs> ตั้งเป็นหัวข้อไว้สำหรับที่จะสนทนากันนะฮะเป็นหัวข้อที่เป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ European Thai Style ฟังแล้วชักทำแม่ง European นั้นยัง Thai Style อีกนะครับ อันนี้เนี่ย ตัวนี้นะ VTR ที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยเป็นการออกแบบของ คุณอัธยุทธหรืออาจารย์อัธยุทธพีรวินิตนะฮะจากบริษัท AIAW เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วไปชมVTRสวยๆเลยนะฮะล็อบบี้ของ ลีว่าเซย่านะฮะซึ่งเป็นโรงแรมอยู่ในกรุงเทพนี่เองอยู่ที่ท่าพระอาทิตย์นะฮะเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับชมVTRของโรงแรมลีว่าเซย่าที่ถนนพระอาทิตย์โอเคไม่เสียเวลาผมว่าเดี๋ยวไปฟังข้อคิดของแขกรับเชิญเลยดีกว่านะผมขอไปที่อาจารย์สิงห์ชัยก่อนแล้วกันเชิญเลยครับ
ครับงานดีไซน์ที่ ไม่คิดแบบเดิมๆเนี่ยนะครับยากพอสมควรเลยนะที่จะให้ owner เห็นเหมือนเราเนี่ยนะครับ
ฮะ อ่ะใช่ยอมรับ อืม
คืองานชิ้นนี้เนี่ย ผมชื่นชมนะอาจารย์แล้วก็
ครับ
ผมบอกว่าดีไซเนอร์มันต้องมีอย่างนี้ต้องกล้าแต่อย่างอาจารย์ที่ดีไซน์กว่าเขาจะวันนี้เขาคงมีชื่อเสียงแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า งานแบบนี้เนี่ยใครจะไปคิดนะครับว่าทำโรงแรม
ฮะ ฮะ
แล้วจะออกธีมมาแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีอธิบายเนี่ยลูกค้าก็จะไม่เข้าใจ
ฮะ ครับ
แต่พองานออกมาแล้วนี่มันเป็นการคิดที่กล้ามาก
ครับ
นะครับแต่ความกล้านั้นอยู่บนพื้นฐานของความรู้
ครับ
นะครับซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยแม้แต่ facade ด้านหน้าทั้งหมดของโรงแรมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็น ยุคของ colonial นะครับเพราะเราเนี่ยเอามาพอใช้เมืองไทยก็ให้เข้ากับ
ฮะฮะ
tropical
อาใช่ใช่
สังเกตไหมครับผนังเนี่ยถ้ายุโรปมันก็จะเป็นผนังตันเลยแต่บ้านเราก็จะมีเกล็ด
ครับ อืม ฮึ ครับใช่ครับ
ใช้ character ตัวนั้นมาเป็น facade ด้านหน้าทั้งหมดเห็นไหมครับมีเกล็ดเพราะว่าอดีตเนี่ยเราไม่มีแอร์มันต้องมีเกล็ดนะต้องกันฝนได้
อาใช่ใช่ใช่ ครับ อืม ฮะ
ให้อากาศระบายได้นั่นมันคือความเป็น
ครับ
tropical หรือไทย
ครับ
tropical ของเราเพราะงั้นเขาใช้
อืมอืมอืม
character ตัวนี้มาติด
ครับ
นะครับแล้วก็รอยฉลุ colonial เนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะเป็นฉลุมันจะไม่ใช่หนาปึ๊กใหญ่ไม่ใช่
ครับ อืมอืมครับๆครับ
นะครับแม้แต่เสาก็ยังมี detail มี ornament มากมาย
อาใช่ๆๆ
ครับงานนี้ ผมชอบนะผมย้ำเลย
ครับๆๆ
ว่าเราคิดในสิ่งที่มีอยู่เดิม
ครับ
นำมาใช้ให้มันน่าสนใจ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีไซเนอร์ทุกคนใฝ่หา
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ทำสิ่งเดิมให้มันมีคุณค่าไม่ใช่ไปก๊อปเข้ามาทั้งหมดอะไรก็ไม่รู้
ถูกต้อง อะฮะคร
นะครับอันนี้ผมชื่นชมครับ
ับๆๆครับต่อไปขออาจารย์ไพศาล
ก็เป็นเรื่อง create ของดีไซเนอร์นะครับอันนี้คือดีไซเนอร์ทุกคนก็ใฝ่ฝันไว้อย่างเงี้ยนะครับว่าอยากจะทำงานชิ้นนี้แต่เนื่องจากว่าการทำงานของเราเนี่ยต้องมีองค์ประกอบมีปัจจัยหลาย
ครับๆครับ
ๆ อย่าง ทั้งเจ้าของทั้งเรื่องเงินเรื่องงบประมาณต่างๆอันนี้นะครับ
อาถูกต้องเลยครับ อือฮึๆ
สไตล์อย่างที่หัวข้อที่เราคุยกันไป
ครับ
นะเรื่องของขนมปังขิง
ครับ
นะฮะลายขนมปังขิงเนี่ยดูง่ายๆมีการฉลุ
อืม
แล้วนำลวดลายเหล่านี้ไปประดับ
ครับ
ส่วนต่างๆของอาคาร
อือฮึ
นั้นดีไซเนอร์ก็พลิกแพลงแค่ฟอร์ม
ฮะใช่
เอาฟอร์มมันมาใช้พลิกไปพลิกมาจัดองค์ประกอบขึ้นมาใหม่
อ๋อใช่
นะแล้วทำเป็น pattern ขึ้นมาเอาไปสวมเข้าไปในงานตกแต่งภายใน
อืม ฮะ
แต่ละส่วนแต่ละส่วนที่เราต้องการดีไซน์
ครับ
โดยที่เน้นเปอร์เซ็นต์เราสังเกตจะเห็นว่า ดีไซเนอร์ไม่ได้ทำทุกส่วน
ครับ
เหมือนงานบาร็อก
อืมอือฮึ
นะบาร็อกนี่ ทุกอย่างไม่มีพื้นที่ว่างเลยแต่นี่ดีไซเนอร์ก็จะเว้นวรรคนิดหนึ่งให้เกิดความงาม
ถูกต้อง อืมอืม อือฮึ
นะฮะ ก็จะใช้อยู่ประมาณสัก 20% ลวดลายต่างๆนี่ทำให้ไม่เลอะเทอะ
ครับ ครับ
แล้วคลุมด้วยโทนสีเข้าไปสีหนึ่งคลุมบรรยากาศทั้งหมดขึ้นมาทำให้งานเนี่ยเรียบเกลี้ยงมากขึ้น
อา ใช่ๆอืมอืมๆอาครับ
แล้วสามารถใส่ลายเข้าไปได้อีก หาเท่าที่ต้องการได้โดยคลุมด้วยสีตัวนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วถ้าต้องการให้มันสนใจมากขึ้นให้มัน plain เข้าไปเนี่ยเขาก็จะเลือกสีสดเนี่ยเข้าไปประกอบ
ๆอาถูกต้องครับ
ทำให้มันโดดเด่นออกมานะครับ
อืมๆใช่ๆ
งั้นตัวนี้ถ้าเราทำไปเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวนี้เหมือนที่ในหลวงท่านตรัสไว้นะครับว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วอยู่ไประยะหนึ่งสุดท้ายก็เป็นไทยนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจะนำมันกลับมาใช้เนี่ยเราอาจจะพูดว่านี่คือไทยประยุกต์ส่วนหนึ่งได้เป็นของไทยนี่แหละครับไม่แปลกเลยนะครับ
อืมใช่ๆๆๆพูดง่ายเลยว่า หลุดมาถึงเมืองไทยก็เป็นของไทยแหละครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับครับเดี๋ยวเราไปพบกับช่วง VTR นะฮะซึ่งแน่นอนครับ ยังอยู่ในลีว่าเซย่านะฮะเป็น Bubble and Rum Restaurant นะฮะทีนี้เป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วครับนะฮะดูซิว่าสวยแค่ไหนครับเชิญเลยครับ ผู้ชมครับ ได้ชม VTR ในช่วงของ Visit นะฮะเป็น Bubble and Rum Restaurant นะฮะเป็นห้องอาหารของโรงแรมลีว่าเซอร์ยาที่ถนนพระอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวไปฟังกันต่อว่ามุมมองของอาจารย์ศรีชัยกับอาจารย์ ไพศาลนั้นท่านคิดเป็นยังไงบ้าง ผมขอไปอาจารย์ศรีชัยก่อนแล้วกันเชิญเลยครับอาจารย์
ผมชอบนะครับ เพราะว่า
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งอันหนึ่งที่ทำให้กรีนนี่มันไม่หลุดมากคือ
ใช่ใช่ใช่
สีนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ
ฮะ
มันเป็นเรื่องของถ้าผมใช้คำ mix and match
ฮะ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 
นะครับ อย่างโคมไฟเนี่ยนะครับเราสังเกตว่าถ้าเป็นยุคนั้นจริงๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากนะครับแต่เขาก็เป็นใหม่
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็มีโค้งมีเว้าซึ่งดูไปกลืนๆเพราะนั้นเนี่ย
ฮะ ให้มัน
ดีไซเนอร์เนี่ยครับบางครั้งเนี่ยวิธีการดีไซน์มันไม่จำเป็นไอ้คำว่าย้อนยุคไปมันไม่ได้หมายความว่าจะย้อนไปทุกอย่าง
ใช่ใช่แล้ว
นะ คือมันเขาเรียกว่า creative thinking นะครับ
ฮะฮะฮะ
คืออย่างที่ผมบอกว่าเราต้องแสดงความเป็นไทยนะสมมตินะครับ
ฮะฮะ
แต่ไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันตีความหมายได้สองโจทย์
อืมครับ
โจทย์หนึ่งคือเหมือนเดิมทุกอย่าง
อา
มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ถูกต้องครับ
กับอีกคนหนึ่งคือ คิดใหม่แต่ดูปุ๊บอ้าวนี่มันไทยนี่
ฮะ อาใช่
เพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลังมันมีสองความคิดนะครับที่ต่อสู้กันอยู่เพราะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าสถาปัตยกรรมไทยหรือ
ฮะ ครับ
European style มันไม่ได้หมายความว่าต้องย้อนยุคกลับไปอย่างผมชอบพูดว่าการความเป็นไทยไม่ได้หมายความว่าเราจะย้อนกลับไปนุ่งโจงกระเบนเคี้ยวหมากลากเกวียนไม่ใช่
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับโลกมันมีการพัฒนาแต่พัฒนาโดยที่เรารู้รากเหง้ามีพื้นฐาน
ถูกต้องครับ อือฮึ
เรามันจะไม่หลุด
ใช่แล้ว
มันจะไม่แปลกแยก
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับซึ่งงานชิ้นนี้ผมชื่นชมนะและผมก็ชอบผมอยากให้ดีไซเนอร์หรือครีเอทีฟทุกท่านเนี่ย
ครับๆๆครับ ครับ
คิดในประเด็นนี้
อืม
เราในเมื่อเรามีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วถ
ถูกต้องคูรับ
กนะครับเช่นยกตัวอย่างอีกอันก็ได้บางทีเอารูปเจดีย์ไปไว้ใน ในโรงแรมอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่
ฮะฮะ ฮะ
เอาเจดีย์ไปสร้างในโรงแรมน่ะมันจะผิดในเรื่องของขนบธรรมเนียมถูกไหมครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีรากเหง้า
ฮะ ฮะ ครับ
ถ้าไม่มีแล้วเราทำไม่ได้นะครับมันจะหลุดไปหมดแล้วทำลายโดยที่ไม่รู้ตัว
อืมอืม ฮะใช่ครับ
ครับ
อาจารย์ไพศาลเชิญเลยครับ
ครับ ก็ในส่วนของ <coughs> ห้องอาหารเราจะเห็นว่ามีการดึงสไตล์วิกตอเรียนที่เป็นเบาะเก้าอี้สักดุมมาใช้
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็มีการทำให้มัน contrast
อืม
ร่วมสมัยด้วยการนำโคมไฟซึ่งเป็นอลูมิเนียม
ฮะ
แวววับเนี่ยนะซึ่งเป็นตัวแทนของงานสมัยใหม่เนี่ย
อืมฮึ ครับ
เข้าไปร่วมอยู่ในยุคสมัยเก่าๆ
อืมฮึ
แต่ดีไซเนอร์เนี่ยมีการศึกษาแล้วว่าบรรยากาศเนี่ยติดแม่น้ำเขาดึงเรื่องของริเวอร์เข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับหัวข้อ
ครับ อา ใช่ๆๆฮะ
รีวาเซยารีวาน่าจะมาจากริเวอร์
ครับใช่ครับ
นะครับน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส
อืมฮึ
นี่เราจะเห็นภาพ inkjet เนี่ย
ครับ
เป็นยุคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
อาใช่
4นะเป็นการ พายเรืออยู่ในแม่น้ำแต่เป็นรูปสมัยอดีตนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ผมสังเกตเห็นว่ามีตัวหนังสืออยู่บนหมอน
ๆถูกต้อง
แล้วก็อยู่ที่บางม่านรางม่านทั้งหมด
อาใช่ๆๆ
ผมเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นกาบโครงก่อน
ถูกต้องเลยครับ
น่าจะเกี่ยวข้องกับการเห่เรือ
ถูกต้องครับ
เพราะอยู่ริมแม่น้ำ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เป็นเรื่องของรัชกาลที่4 เป็นเรื่องของแวดล้อมที่เป็นไทยๆประเพณีเราเป็นอย่างนี้รากเหง้าเราเป็นอย่างที่อาจารย์สินใจว่ามันคือตรงนี้
ครับ อา ครับ
ถ้าฝรั่งมาเห็นเนี่ยเขาก็ต้องสงสัยว่านี่คืออะไร
อือฮึ
พนักงานก็สามารถเล่าให้ฟังได้ว่าอันนี้คือกาบซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเรา
ใช่แล้ว
นะฮะเป็นการสัมผัสโครงกรแบบของบ้านเราอย่างนี้ถ้าเขาสนใจที่จะแปลหรือจะถ่ายรูปไปมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดอะฮะ
อืมฮึๆ ครับ อาใช่ๆๆใช่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรักกับคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปพบ
นะครับตัวนี้ดีไซเนอร์เก่งมากครับ
ช่วงคำถามตอบ กลับสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเราเราก็โทรมาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับเราไม่เคยทอดทิ้ง คำถามท่านแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติที่คุณผู้ชม ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเราแล้วก็ซิปสักนิดหนึ่ง ใช้มือถือถ่ายรูปส่งมาด้วยก็ดีฮะครับนะฮะโอเคฮะ คำถามแรกผมไม่เสียเวลาเลยเป็นคำถามแรกจากคุณสุวัฒนาจากกรุงเทพนี่เองแหละครับ ถามมาว่าหลังคาปูกระเบื้องแบบไทยนะครับอยากทราบว่าจะใช้ไม้สนเนี่ยปูแทนกระเบื้องจะได้หรือไม่ครับอาจารย์ไพศาลช่วยหน่อย
กระเบื้องไทยถ้า
ฮะ
เข้าใจไม่ผิดจะเป็นพวกกระเบื้องว่าวหรือเปล่าหรือเป็นกระเบื้องเซรามิกเลยนะฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระเบื้องว่าว
ครับ
นะ
ทีนี้ถ้าจะใช้ไม้สนเนี่ย
ครับ
ผมเห็นโฆษณาอยู่พักหนึ่งนะฮะที่จะมาทำไม้หลังคานี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้สนซีด้า
ครับ อืมใช่แล้ว
แต่ว่าเป็นไม้สนประเภทที่ไม่ผุไม่กลัวความชื้น
อ่าใช่
นะเพราะเขาเป็นไม้ที่เขาคัดพันธุ์ขึ้นมาที่เอาไว้ใช้ทำไอ้พวกนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ทำบ้านเหล่านี้นะครับ
อืมฮะ
ทีนี้ต้องลองไปติดต่อบริษัทลอง search ไปในเน็ตพวกรับสร้างบ้านที่เป็น log home
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับก็จะได้ไม้เหล่านี้เข้ามาใช้งานด้วย
อืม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 
นะครับเขาจะขายโดยเฉพาะเลย
ฮะฮะ
log home นะฮะ
ครับครับครับโอเคฮะคุณสุวัฒนาคงได้คำตอบแล้วนะครับต่อไปเป็นคำถามจากคุณนันทวันนะจากลพบุรีฮะคุณนันทวันถามมาว่ามีคอนโดอยู่ที่ชั้น19หน้าต่างเป็นขอบอลูมิเนียมเวลาฝนตกน้ำจะสาดเข้าไปในห้องตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าฝ้าเกิดบวมขึ้นมาเคยให้ช่างมาใส่ซิลิโคนและก็เทปูนดาดฟ้าแต่ไม่หายนะอยากทราบว่าจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรอาจารย์สิงห์ชัยฮะช่วยหน่อย
ครับ
ครับมันเป็น2อย่างนะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งคือแสดงว่าห้องมันมีดาดฟ้า
ฮะครับ ถูกต้องครับ
ถ้าดาดฟ้าตรงนี้เนี่ยอย่าไปเทปูนเพิ่มครับเพราะอาคารหลังนี้
ฮะ มันจะหนัก
มันน่าจะมีปัญหาด้วย
อืม อืม
ก็ใช้เมมเบรนเดี๋ยวนี้วัสดุการความ การซึมเนี่ยเยอะเลย
ใช่ครับ
นะให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำ
ครับ
ส่วนซึมขอบอลูมิเนียมเนี่ยนะครับจริงซิลิโคนช่วยได้
ครับ
แต่มันจะต้องซีลทุกปี
ถูกต้อง
เพราะมันจะมีการให้ตัวของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยดีที่สุดนะอาจจะทำมีดีไซน์มีการศาสตร์เพิ่มเติมอะไรได้ไหม
อืมฮึ ฮะฮะครับ
นะครับนั่นคือจะถาวร
ครับ
นะครับก็ขอแนะนำตามนี้นะครับ
ฮะโอเคครับต่อไปเป็นคำถามจากคุณคมคายฮะมาจากหนองคายนี่เองฮะ คุณคมคายถามมาว่าฝ้าหลังคาบ้านเดิมเนี่ยเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบ เนื่องจากร้อนจัดอยากจะเปลี่ยนใหม่โดยใส่ใยกันความร้อนแล้วเอาฝ้าเดิมออกหรือว่าใช้อยู่เหมือนเดิมแหละฮะแต่ใส่ใยกันความร้อนเข้าไปอยากทราบว่าแบบไหนจะดีกว่ากันอาจารย์ไพศาลฮะ
ถ้าอยากประหยัดเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นฝ้าครับแผ่นฝ้าใช้ได้ก็ไปซื้อฉนวนใยแก้วของตาช้างที่เรียกว่า
ครับ ฮะ อืม
Stay Cool
อ่า
มีตั้งแต่ 3นิ้วจนถึง8นิ้วตอนนี้นะถึง 20 เซนเลย
อ่าใช่ ใช่ใช่
ผมว่าซื้อ3นิ้วก็พอละ
ฮะฮะฮะ
นะฮะม้วนหนึ่งขนาด45เซน
อืม
คูณ4เมตร
ครับ
โทษทีฮะ60เซนคูณ4เมตรกว่าม้วนหนึ่ง
อ่า 60ครับ
ตกก็ไม่กี่ร้อยบาท
อืม
นะถ้าเรียกช่างมาติดตั้งเขาคิดตารางเมตรละ10บาทเอง
อ๋อฮะ
แต่ว่าที่สำคัญคือท่านจะต้องเจาะช่องฝ้าเนี่ยให้เป็นช่อง service
อ่าใช่ใช่
สำหรับช่องขึ้นไปแล้วก็สามารถปิดได้โดยทำขอบใช้คิ้วอลูมิเนียมเนี่ยช่วยได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปปู
อื
ฉนวนใยแก้วเนี่ยนะฮะคำนวณพื้นที่กี่ตารางเมตรและปรึกษาพนักงานขายที่นั่นก็ได้ว่าควรจะใช้กี่ม้วน
มฮะ อ่า อ่าใช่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 โอเคฮะต่อไปเป็นคำถามจากคุณวารีนะฮะคุณวารีจากจันทบุรีนี่เองแหละครับถามมาว่าได้ทำการเทพื้นตรงโรงรถนะฮะอยากทราบว่าควรจะเลือกเป็นกระเบื้องชนิดใดและจะมีราคาประมาณเท่าไหร่
นะครับ
นะฮะ อาจารย์สิงห์ชัยฮะครับ
ครับ อันดับแรกเลยผมขอแนะนำอย่าใช้เป็นกระเบื้องที่มีสีเรียบนะครับสีขาวสีอ่อนๆห้ามเลยนะครับเพราะว่ารถยังไงก็แล้วแต่มันจะติดดินนะฮะติดโคลนเข้าไป
อืมฮะ ครับ ฮะฮะ ฮะใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นผนังที่จะเป็นกระเบื้องที่ขรุขระหน่อย
เป็นพื้น อ่า
มี texture นิดนึง
ครับ
พอมีเม็ดทรายอะไรมันก็จะดูไม่รู้ว่าสกปรก
อ่าอ่า
นะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าไอ้กระเบื้องบ้านเราถูกแล้วนะครับ
ครับ
ยิ่งภายนอกอย่างเงี้ยควรกระเบื้องที่เป็น texture ผมว่าตารางเมตรขนาดนี้200กว่าบาทก็มีนะครับถูกๆเลย
ครับ ครับ
อย่าเป็นเอาชิ้นใหญ่นะครับอย่าเป็นชิ้นใหญ่ขอให้เป็นชิ้นเป็นโมเสกจะดีกว่าเพราะน้ำหนักรถมันเคลื่อนตัวบ่อยๆอาจจะแตกร้าวได้
ฮะ ครับ ครับ ครับ
เพราะแต่ผืนใหญ่ปุ๊บมันแตกปุ๊บมันทราบเลยมันรู้เลย
ครับฮะฮะ
นะครับแล้วก็แผ่นเล็กแล้วก็ texture ขอให้เป็นหยาบๆนะครับอย่าเป็นสีขาวสีครีมโดยเด็ดขาด
ครับ ฮะฮะครับครับคุณผู้ชมฮะเวลาไปเร็วมากในเวลาชมรายการบ้านสาระของเรานะฮะ
ครับ
คงต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านฮะทั้งอาจารย์ไพศาลตั้งวณิชและอาจารย์ศรีชัยทุ่งทองนะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะก็คือผู้สนับสนุนรายการบ้านสาระของเรานะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ก่อนจากวันนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเราฮะแล้วก็แน่นอนครับรายการบ้านแสนรักพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละฮะแล้วสำหรับวันนี้ ผม พร้อมกับอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองและอาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ